สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้น เราก็มีเรื่องราวของคุณกาเรมที่ได้ออกมาไลฟ์สดเมื่อวานนี้ ให้กับทางด้านของชาวโซเชียลและก็ FC ของคุณกาเรมและฝั่งที่อยู่ในฝั่งที่เรียกร้องความถูกต้องและความยุติธรรมให้กับน้องชมพู่ โดยประเด็นนี้ก็คือเป็นประเด็นที่ฝั่งของนายชัยพลนั้น จะหยิบมาพูดกันในชั้นศาล ซึ่งบอกว่า ทางฝั่งนายชัยพลก็เคยได้บอกว่า ไม่เชื่อในผลนิติวิทยาศาสตร์ของตำรวจ และคุณกาเรมก็ได้พูดถึง หมัดน็อกกลางอากาศที่จะใช้ในชั้นศาล โดยคุณกาเรมได้บอกว่าเหตุการณ์วันที่ 11 ได้เกิดอะไรบ้าง ซึ่งจะบอกให้ท่านทราบอยู่เรื่องหนึ่งก็คือการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ มันมีการสืบสวน ทั้งในเรื่องของก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ โดยใบให้ทราบว่า วันเกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นในก่อนเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ หากใบให้ทราบว่า หากชมพู่เสียชีวิตในรถ แล้วเสียชีวิตในรถล่ะ สำนวนในการสืบสวนคดี มีเป็นพันหน้า ท่านคิดว่า คิดสิถ้าหากเด็กคนหนึ่งตายเพราะขาดน้ำขาดอาหาร เรื่องมันไม่ยาวขนาดนี้จะบอกให้ และ ก็ได้บอกกับทุกท่านไว้แล้ว ว่าคดีนี้มีคนร้ายแค่หนึ่งหรือสองคน และเคยบอกกับทุกท่านว่าทำคนเดียว ได้ โดยบอกสาเหตุกับทุกท่านว่า ไม่ว่าขบวนไหนขบวนการไหนที่ทำเป็นขบวนการ ให้ฟังไว้ดีๆ ดูเสี่ยโปอานนท์เป็นตัวอย่าง ลูกน้องคนหนึ่งโดนจับสาวกันมาเป็น20กว่าคน กลายเป็นลูกน้องโดนจับจนสาวกันมาเป็นตัวการใหญ่ เห็นหรือไม่ว่าทำเป็นขบวนการแป๊บเดียวก็ถึงตัวแล้ว แต่อะไรที่ทำคนเดียวต้องทำให้รอบคอบต้องมีข้อมูลให้มากขึ้น อะไรที่ทำคนเดียวเขาเรียกว่า ตัวการร่วม มีโทษหนัก ผู้ที่ร่วมอยู่ในตัวการของคนคนเดียว ในการปกปิดข้อมูล โดยจะมีโทษหนักแต่ตามกฎหมายมันเหมือนเบาแต่ก็มีโทษเหมือนกัน และที่ได้ออกมาพูดในตอนนี้ก็คือไม่อยากจะให้ทุกท่านเข้าใจในตำรวจผิด ฝั่งตรงข้ามใส่ร้ายป้ายสีคนดี สร้างเรื่องทุกวันไม่รู้จักหยุด และจะเห็นว่าเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในคดี กาเรมจะออกมาพูดก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์1 เดือนหรือ2 เดือนทุกครั้ง เพื่อที่จะได้ฟัง และที่ได้บอกแบบนี้ ซึ่งมันก็ได้เกิดขึ้น ส่วนคนที่ออกมาไลฟ์ทางฝั่งนู้น ไลฟ์เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน แล้วกลับเป็นตำรวจ ให้พวกคุณคิดกันดูว่า ส่วนการแรมนั้น2 เดือนครั้ง ระหว่างคนที่ไลฟ์เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน และคนที่ได้ออกมาพูด2 เดือนครั้ง ให้คิดดูดีๆว่าใครนั้นจะน่าเชื่อถือกว่ากัน และที่เคยบอกว่า ใช่ ก็คือไม่ใช่ ไม่ใช่ก็คือใช่ คนที่ดูเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่แต่กลับมาทำอะไรเอาแต่นั่งไลฟ์ให้พูดเรื่องที่มันเป็นความจริงแต่ถ้าพูดเรื่องที่ไม่เป็นความจริงไม่ละอายต่อบาปบ้าง แล้วสิ่งที่บันทึกเป็นวิดีโอที่เก็บบันทึกและมันรักษาความจริงไว้ว่า สิ่งที่ฝั่งตรงข้ามพูดมา ไม่มีอะไรที่เป็นความจริงที่พูดไว้เลยสักอย่างเลย และฝั่งตรงข้ามมันก็จะหลอนและไม่ยอมรับความจริงพวกมันก็จะออกมาพูดว่า เวรกรรมกำลังทำงานพวกมึงดูไม่ออกเลยเหรอว่าเวรกรรมนั้นมันกำลังทำงานใคร ซึ่งก็เห็นกันอยู่ และ เรื่องที่ค่าสินไหมทดแทนที่คุณต้องจ่ายยังไงคุณก็หนีไม่พ้น คนที่ทำความผิดยังไงมันก็ต้องจ่าย ให้กับผู้สูญเสียเพราะคุณนั้นเอาลูกเขาไปตาย อย่างต่ำนั้นหาเงินไว้เลย ให้เกินไว้คือ5 ล้าน เพราะผู้สูญเสียมีสิทธิ์ในการเรียกค่าเสียหาย เพราะถ้าหากน้องชมพู่มีชีวิตอยู่ คิดว่าน้องชมพู่นั้นจะเป็นคนที่เก่งมาก อยากให้นึกในสิ่งที่พูด ถ้าถามมาคำหนึ่งว่าการที่ตำรวจเขาต้องทำงานให้รัดกุมมากขึ้น เพื่อที่จะให้คนร้ายมันหลุดไม่ได้ในชั้นศาล ฉะนั้นฝั่งตรงข้าม เราพูดความจริงบอกท่านไป คุณจะคิดยังไงก็เรื่องของท่าน เราก็พูดในเรื่องของเรา มันสู้กันอยู่สองทาง เหมือนกับที่ทางด้านของผบ.ตร.ได้พูดไว้ ใครจะสู้ในทางโซเชียลก็พูดไป แต่เราจะสู้กันในชั้นศาลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะมีฝั่งหนึ่งที่พูดจริงกับอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นเท็จ ถ้าคุณว่าฝั่งที่เป็นตำรวจ ฝั่งนิติวิทยาศาสตร์ นั้นเป็นเท็จ งั้นพ่อกับแม่ของคุณที่อยู่ที่บ้าน งั้นก็เป็นพ่อกับแม่ที่เป็นเทียม เป็นพ่อแม่เทียมเหมือนกัน ฉะนั้นมนกับโอมก็ไม่ใช่ลูกของนายพลกับนางแตน ที่คุณบอกว่านิติวิทยาศาสตร์นั้นไม่มีจริง นี่ก็คือหมัดน็อกกลางอากาศในชั้นศาล ผมจะบอกคุณให้ เดี๋ยววิดีโอตัวนี้ จะเป็นวิดีโอ จะให้ดูว่าที่พูดไว้ว่ามันเป็นความจริง ตัวนี้คือหมัดน็อกทนายในชั้นศาล ไม่ว่าจะเป็นสายอะไรก็แล้วแต่ ผมไม่อยากจะพูดว่าทนายเป็นสายอะไร ก็แล้วแต่ทนาย ส่วนเดือนสิงหาคมตำรวจทำอะไรกันบ้างเหนื่อยแค่ไหน ถ้ายกตัวอย่างคุณถามผมว่า คดีชมพู่ใช้การสืบแบบไหน ถ้าการสืบสำหรับส่วนตัวผมก็คือ เป็นแนวการสืบหาพยานวัตถุทั้งหมดไม่ว่าจะก่อนเกิดเหตุหรือหลังเกิดเหตุ หรือณในสถานที่เกิดเหตุก็ตามเอามารวมกับวัตถุพยานเอามารวมกับพยานปาก เอาเรื่องหลักเหตุและผลเข้ามา เอาเรื่องตรรกะความจริงเข้ามา แต่เจ้าหน้าที่ อีกอย่างหนึ่งที่เอามาผสมกันก็คือ หาหลักของแรงจูงใจที่แบ่งกันไปว่าใครทำแบบไหนทำแบบไหนกันบ้าง แรงจูงใจที่ใช้ในการทำหรือก่อเหตุ สำหรับคลิปนี้นั้นเราก็มีเรื่องราวที่จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากคุณกาเรมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ